สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนกันยานะผมวันเดือนนี้ก็มาช้าหน่อยนะครับ เนื่องจาก ติดงานนะครับผม แต่ก็จะมาอัปเดตงานที่เราจะมา ทำในเดือน ตุลา แล้วก็พฤศจิกและธันวานะผม อันนี้เป็นเดือน สาม เดือนที่ขายดีมากที่สุดสำหรับแพลตฟอร์ม พี โอ ดี นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในไตรไตรมาสที่สี่นะผมก็คือช่วงตุลาถึงธันวาเป็นช่วงที่พูดได้เลยว่าขายเสื้อดีมากที่สุดนะผมไม่ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ งานต่างๆเนี่ยครับผมมันจะเป็นช่วงที่แบบคนอเมริกาเนี่ยออกมาซื้อของในช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่ออกมาซื้อของมากที่สุด อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มทำงานแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มี niche มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะผม niche แรกก็จะเกี่ยวกับ Halloween นะผม Halloween โอเค เรามาแล้วอ่าผมมีอยู่อ่าเขาเรียกว่ามีอยู่ อะไร เอ่อ keyword มาฝากเรานะผมคือสินค้าที่ขายดีนะครับ อันแรกก็จะเป็นอะไรนะ อ่า kid Halloween shirt หรือว่า Halloween dinosaur ก็เกี่ยวกับอันนี้เป็นดีไซน์คร่าวๆนะผมเนี่ยขึ้น best seller เลยนะครับ อันนี้ก็เราสามารถเอาไปทำที่ที่เอ้ยไม่ใช่ Redbubble ได้นะครับ แล้วก็ส่วนอันที่สองก็เป็น keyword ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> สองรายการที่ผมหามาให้ แล้วก็ซึ่งมีซึ่งเป็น niche ที่ซึ่งเป็น keyword ที่มีคนทำน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปทำขายที่ Redbubble ได้นะครับ โอเค keyword ถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับกระดูกนะครับผม นี่ keyword อันนี้จะเป็น keyword นี้นะครับ ถึงนี้เลยนะครับที่ผมติ๊กอยู่เนี่ย โอเค เราก็เอาไปปรับ แล้วก็ไปขายเนี่ย มันขึ้น best seller แล้วก็มีคนเอาเสื้อนี้ใส่ที่ตะกร้ามากกว่า ยี่สิบ คนนะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะเสื้อตัวนี้ก็ขายดีนะครับ แล้วก็คนก็ทำน้อยด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราไป keyword ถัดไปของ Halloween นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับวิวอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยถึงที่นี่ มันเป็นดีไซน์ที่ ที่ง่ายมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปทำให้มันสวยกว่านี้ได้ แต่อันนี้คือเป็น เอส วี จี นะ แต่เราไม่ต้องดูที่นี่ ผมเอาไป search ดูที่ Redbubble แล้วมีคนทำน้อยเช่นเดียวกัน คู่แข่งน้อย แล้วมีความต้องการตลาดนะครับผม อันนี้ก็เป็น keyword ที่ผมเอามาฝากฝากเกี่ยวกับ Halloween นะครับผม นี่ถัดไปที่เราจะทำก็คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับ Thanksgiving Day นะครับผม หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้า อันนี้จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ก่อน Christmas นะครับผม โอเค อ่าเราก็สามารถเริ่มทำในช่วงอ่าเดือนเดือนหน้าหรือว่าเดือนนี้ทำได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็น keyword แรกนะครับ เสื้อตัวนี้ผมขายดีมากในที่ teepublic นะ ผมแค่ลงไปเงี้ย มันก็ขายได้ สองสาม วันก็ขายได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาลาย เอาการ์ตูนน่ารักน่ารักเนี่ยไปเอาเอาไปทำเป็นขายเสื้อเขาจะซื้อให้เด็กอะไรเงี้ยครับผม ก็เยอะมากก็พยายามใส่ keyword ที่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับผมเนี่ยคิวอะไรอะไรเนี่ยนะเออนี่ก็เป็น keyword ของมัน โอเค ถัดไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ Hello Parking อันนี้จะเป็นจะสามารถขายได้ในช่วงที่ Halloween แล้วก็ Thanksgiving Thanksgiving Day นะครับผม เพราะว่ามันเกี่ยวกับอะไรฟักทองฟักทองอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เอาไปทำแล้วก็ดีไซน์ให้มันแปลกตา แตกต่างออกไปเงี้ยครับผม ให้มันดูสวยงามเลย มันก็สามารถทำกำไรได้ดูในช่วงนี้ก็เริ่มขายได้คนก็เริ่มทยอยซื้อแล้วนะครับผม โอเค ถัดไปจะเป็นอ่า keyword ที่เหมือนกับตัวแรก แต่ก็จะเป็นเนี่ย เป็น keyword นี้ฟ้าๆที่ผมติ๊กไว้นี้นะครับ เราก็เอาไปทำเลยนะเลยนะ วันนี้ผมก็แค่เอา keyword มาฝากนะครับ โอเค อันนี้เป็น keyword ถัดไปนะครับ ก็ love อะไรอะไรนี้นะครับผม เป็น keyword อันนี้แล้วก็เอาไปทำ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดีไซน์ ลอง อันนี้เป็นดีไซน์ที่มีความต้องการใน Etsy แล้วก็ Amazon นะครับผม แล้วก็คนทำดีไซน์นี้ที่ Redbubble น้อยมาก เราก็เอาดีไซน์เนี้ยเอาเอาไปลองแล้วเอาไปแชร์แนะนำให้แชร์ไปที่ Pinterest ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์เกี่ยวกับ Thanksgiving Day นะครับผม มันก็ผมดูว่ามันก็ดีไซน์ง่ายมากเลยนะ ใช่ไหมเนี่ยมีฟักทองเราเปลี่ยนให้ฟักทองเป็นสีก็ได้ หรือว่าเราเปลี่ยนฟอนต์หรือว่าอะไรเงี้ย เออ ให้มันให้มันแปลกตาแล้วก็สร้าง mockup สวยๆ แชร์ไปใน ไอ จี Facebook อ่า เพื่อให้มันมี เอส อี โอ เกิดขึ้นนะครับผม โอเค keyword อันนี้ก็จากนี่นะเนี่ย ตามเสื้อ keyword เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็ถึงตรงนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็นี่ที่สามก็คือจะเกี่ยวกับอ่า Christmas นะครับผม Christmas เรามาดู keyword แรกก็จะเป็นอันนี้ Santa Shirt แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นอะไรตัวนี้นะครับผม แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ แต่ของ Christmas อะ ranking ยังไม่มา เขาจะเริ่มซื้อช่วงเดือนหน้านะครับ แล้วก็พฤศจิกเนี่ยจะเริ่มซื้อเยอะเลย แล้วก็ตัวนี้อันสุดท้าย อันนี้เป็นเป็น keyword ที่ผมเอามาฝากคร่าวๆเนี่ยคนเริ่มเอาใส่ตะกร้าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราก็สามารถที่จะชิ่งทำก่อนได้เลยนะครับ โอเค แล้วผมก็จะมาอัปเดต keyword ที่มีกระแสอ่ามาให้เรื่อยๆตามคลิปนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ